คำถามที่สิบเอ็ดครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดตอบปัญหาคุณทรายถึงข้อที่แปดให้ตัดวัฏสงสารขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสารรับฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองสู่ความพ้นทุกข์ตัดวัฏสงสาร เป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคน เอาต่อแล้วกันนะ โอ้น่าจะต่อรูปไม่มีก่อนดีกว่า เราถึงอากินนะ เล่มยี่สิบเก้าหน้าสามร้อยยี่สิบเจ็ด รูปไม่มีด้วยเหตุสี่ หนึ่ง โดยการรู้เนี่ยรู้รูปยี่แปด นะ มหานิทานสูตรอะไรก็ว่าไปแล้ว เราจะรู้รูปนามด้วยอาการลิงคานิมิตอุเทศ ก็คือ เอ่อ ต้องใช้ทิพยจักษุกับปัญญาจักษุ ถึงจะรู้อุปาทายรูป ถ้าดินน้ำลมไฟรู้ด้วยมังสาจักษุ แต่อุปาทายรูปยี่สิบสี่ต้องรู้ด้วย ตาทิพย์กับตาปัญญาไง งั้นเธอจะเห็นว่าพระส่วนใหญ่จะไม่พูด เพราะเขาไม่มีตาทิพย์ตาปัญญา เขาก็เลยไม่ค่อยพูดกัน แต่ถ้าเผื่อมีตาทิพย์ตาปัญญาแล้วจะพูดได้ จะเข้าใจได้ ในรูปยี่สิบแปดนามห้า <coughs> โดยการรู้ เนี่ยทีนี้เธอรู้แล้ว นามห้า รูปยี่สิบแปดรู้แล้ว สองก็พิจารณา สามละสี่เก้าพ้น สองพิจารณายังไงให้ปรากฏว่า รูปนั้นน่ะ รูปมันอุปาทายรูปนะ จะรู้ได้ด้วยตาทิพย์ตาปัญญานะ รูปนั้นน่ะมันไม่เที่ยง ไอ้รูปที่เกิดจากดินน้ำลมไฟ เดี๋ยวตัวเราก็ตายแล้ว เดี๋ยวบ้านก็พัง ไอ้นี่บ้านใครๆก็เห็น ตารู้ แต่ไอ้สิ่งที่เราไปติดไปยึดไปสุขไปทุกข์กับมันเนี่ยเรารู้ไหมไอ้รูปเนี้ย เพราะอะไรเราจึงสุขจะทุกข์กับมัน จะรู้ได้ด้วยตาทิพย์กับตาปัญญาเห็นไหม เนี่ย <coughs> พิจารณาว่ารูปนั้นนะไม่เที่ยง โดยเรามีตาทิพย์ตาปัญญา ไม่ใช่มังสะ นะ มันเป็นทุกข์ เขาเห็นไหม มันเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะไปติดไปยึดไปผูกพันกับมัน มันเลยเป็นทุกข์ สามเป็นโรค ข้อสี่เป็นดุจหัวฝี เธอพิจารณาเองก็คงได้นะ อาตมาไม่อธิบายข้อห้า ดุจลูกศร ข้อหกเป็นของลำบาก ข้อเจ็ดเป็นอาพาธข้อแปด เป็นอย่างอื่นไปมันแปลเป็นอย่างอื่นไปเรื่อย ข้อเก้าเป็นของทรุดโทรม ข้อสิบเป็นเสนียด เสนียดจันร้าย สิบเอ็ดเป็นอุปัทวะเป็นอุปสรรค สิบสองเป็นภัย สิบสามเป็นอุปสรรค สิบสี่เป็นของหวั่นไหว สิบห้าเป็นของผุพัง สิบหกเป็นของที่ไม่ยั่งยืน สิบเจ็ดเป็นของที่ไม่มีอะไรมาต้านทานได้ สิบแปด เป็นของที่ไม่มีที่พึ่ง เพราะมันไม่เที่ยงมันจะไปพึ่งอะไร เธอจะพึ่งของไม่เที่ยงได้ไง สิบเก้าเป็นของซ่อนเร้น ยี่สิบ เป็นของไม่มีที่พึ่ง ยี่สิบเอ็ดเป็นของว่าง ยี่สิบสอง เป็นของเปล่า ยี่สิบสาม เป็นของศูนย์ ยี่สิบสี่ เป็นอนัตตายี่สิบห้ามีโทษ ยี่สิบหก เป็นของแปรผันไป ยี่สิบเจ็ด ไม่มีแก่นสาร เดี๋ยวขอขอขออธิบายอนัตตานิดนึง ขออธิบายลักษณะอนัตตาหน่อย ที่บอกเป็นเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เขาบอกไม่มีตัวตน เนื้อตัวเราก็ไม่มีตัวตนไม่ตาไม่ใช่ ไม่ใช่อนัตตาความหมายอนัตตาคือหนึ่ง ปรโต มันจะเป็นอื่นทุกขณะ มันจะเป็นอื่นทุกขณะเวลาเลย สองอนัตตโต ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนที่เราจะไปยึดไว้ ข้อสาม วิจิตโต มันสงัดกิเลสทั้งปวง อนัตตาเนี่ย มันสงัดกิเลสทั้งปวงข้อห้าตุชโตสิ้นแก่นสารจบประโยชน์ ห้าสุญญโต ศูนย์เปล่าว่างไม่มีอะไรเลย เนี่ยคืออนัตตา มันเป็นอนัตตาอย่างเงี้ย ถ้าเราดับมันได้ นะ ยี่สิบห้ามีเป็นของมีโทษยี่สิบหกเป็นของแปรผันไป ยี่สิบเจ็ดไม่มีเป็นของไม่มีแก่นสาร ยี่สิบแปดเป็นเหตุแห่งความลำบาก ยี่สิบเก้า เป็นดุจเพชฌฆาตสามสิบ เป็นของปราศจากความเจริญ สามสิบเอ็ดเป็นของมีอาสวะ สามสอง เป็นของที่ถูกเหตุปัจจัยปรุงแต่ง สามสิบสาม เป็นเหยื่อแห่งมาร สามสิบสี่มีชาติเป็นธรรมดาทำให้เราเกิดอะยี่สิบห้ามีชราเป็นธรรมดามีความเสื่อม ยี่สามสิบหก มีพยาธิเป็นธรรมดา คือเป็นโรค สามสิบเจ็ดมีมรณะ เป็นธรรมดามรณะคือความเคลื่อน สามสิบแปดมีความเศร้าหมอง สามสิบเก้าเป็นเหตุให้เกิด ทุกข์ นะ สี่สิบหาความแช่มชื่นไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้ สี่สิบเอ็ด เป็นโทษ นะ สี่สิบสองเป็นของที่ต้องสลัดออกไป นะ นี่เป็นพิจารณาอย่างนี้ข้อสามไม่มีรูปเพราะการละ ละคือให้มันเทาทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีก คือกำหนัดความพอใจไม่ให้มันมีมันก็ละรูปได้ ถ้าเธอมีความกำหนัดยินดีมันก็มีรูปทุกทีแหละ ข้อสี่ก้าวพ้น ก้าวพ้นได้ไงก็จากสมาบัติแปดนี่แหละที่พูดอยู่เนี่ย ถ้าก้าวพ้น คือไม่มีรูปไม่ปรากฏ ก้าวล่วงล่วงพ้นไม่มีรูป มันไม่มีภาษามันก็ไม่มีเมื่อไม่มีรูปภาษาก็ไม่มี เพราะตาก็กระทบรูปหูได้ยินเสียง มันถึงจะเป็นภาษามีวิญญาณรู้จึงเป็นภาษา แต่รูปไม่มีมันก็ไม่มีภาษาเพราะมันไม่มีเนี่ย เพราะเราไม่มีชอบไม่มีชังเลยเรารู้ด้วยทิพยจักษุกับปัญญาจักษุใช่ไหม มันไม่มี มันก็ไม่เป็นภาษาเพราะมันไม่มีรูป มีแต่วิญญาณรู้ว่าวิญญาณเราไม่มี เนี่ยรูปไม่มีด้วยเหตุสี่อย่างนี้ อ่ะต่อไป ข้อหกสิบเก้า หน้าเจ็ดสิบห้าพระเดชพระที่สิบสี่นะ อีกประการหนึ่ง อริยสาวก ไปสู่ป่าไปที่ไหนไหนก็แล้วแต่เรือนว่าง พิจารณาว่า นะ <coughs> พิจารณาว่า เราว่างจากอัตตา เธอจะไปไหนเนี่ยเธอให้เธอรู้ตัวว่า เธอว่างจากตัวตนที่เธอไปติดไปยึดไปผูกพันนะ ไม่เห็นอะไรต่ออะไรที่เราไปติดเลย เป็นสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาก็ไม่มี เกี่ยวกับตัวตนเราไปยึดไม่มี มันเนื่องด้วยที่เราไปยึดมันก็ไม่มี เมื่ออริยสาวกปฏิบัติอย่างนี้มากด้วยปฏิปทาเป็นอย่างนี้ จิตก็ย่อมผ่องใสในอายตนะ จิตย่อมผ่องใสอายตนะเชื่อมต่อไปยังทวาร มันก็ผ่องใสมันจะไปทุกข์ยังไงล่ะ มันเป็นวูปสโมสุขไง สุขที่ไม่ต้องไปเสพสมใจ หรือไม่สมใจ เมื่อมีความผ่องใส อายะนั้นย่อมเข้าถึงอกิญจัญญาสมาบัติ หรือน้อมใจในปัจจุบันปัจจุบัน ปัญญาในปัจจุบัน หลังตายแล้ววิญญาณก็จะไปพบในนั้น วิญญาณก็เข้าถึงอกิญจัญญายตนะภูมิ วิญญาณก็จะเป็นผู้ที่มีรู้ว่า นิดนึงน้อยนึงเราก็ไม่มีติดไม่มียึดนะ ไม่มีตัวตนของเราไม่มีอัตตาของเราเลย เศษของอัตตาเราก็ไม่มี เราก็วูหมดสุขฐานเดียวนะ เรียกว่าปฏิปทาเป็นสัพพยะแก่อกิญจัญญายสมาบัติ ประการที่สอง ต่อไปก็เจ็ดสิบ อีกประการหนึ่ง อริยสาวก พิจารณาว่า เราไม่มีในที่ไหนๆ สิ่งน้อยหนึ่งก็ใครก็ไม่มีในเรา คือเราไม่มีตัวที่จะไปสถิตอยู่ที่นั้นไปติดอยู่นั้นเราไม่มีเลย นิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่มี อะไรอะไรที่อื่นเราก็จะไม่มี เราจึงไม่ต้องทำให้ใครมารักเราไง ไม่ต้องทำตัวเราให้ ให้ให้ไปอยู่เขา ในเขาก็ไม่อยู่ในเรา มันจะเป็นวิบากต่อกัน ถ้าเธอทำตัวให้เขารัก พอเขารักเธอก็มาผูกพันกับเธอ มันก็วนเวียนไม่อย่างจบจากสิ้น <coughs> และสิ่งน้อยหนึ่งของเราก็ไม่มีที่ไหนๆ ในใครๆก็ไม่มีสิ่งน้อยหนึ่งนั่นเลย เมื่ออริยสาวกปฏิบัติอย่างนี้ มากโดยปฏิปทา นั้นอยู่จิตย่อมผ่องใสในอายตนะ เมื่อมีความผ่องใส ย่อมเข้าถึงอกิญจัญญายตนะสมาบัติ นี่คือ ปฏิปทาที่เป็นสัพพยะแก่อกิญจัญญายตนะสมาบัติประการที่สาม อีกประการหนึ่ง นะนี่ข้อเจ็ดแล้วนะ อริยสาวกพิจารณาว่ากามในภพนี้กามในภพหน้ากามในภพหน้ากามสัญญาที่มีในภพนี้กามสัญญาที่มีภพหน้า รูปที่มีในภพนี้และรูปที่มีในภพหน้า รูปสัญญาที่มีในภพนี้รูปสัญญาที่มีในภพหน้า อเนญชสัญญาและอกิญญายตนะฌาน สัญญาทั้งหมดนี้ย่อมดับไม่เหลือใน ฌานใด ฌานนั้นคือเนวสัญญานาสัญญา เนวสัญญา นาสัญญา พูดพูดไปเสียงก็หาย ไม่รู้จะไปหาเสียงที่ไหน นะ สัญญานี้ย่อมดับไม่เหลือใน ญาณฌานใดฌานนั้นคือเนวสัญญานาสัญญา นี่คืออรูปฌานข้อที่สี่ คือหายสงสัย คือดับไม่เหลือที่ว่า เอ๊ะหรือเรามี หรือไม่มี เนี่ยสภาวะสงสัยอะ เนวสัญญานาสัญญาอะกินนิดหนึ่งน้อยไม่มี แต่เนวสัญญานาสัญญาหมายถึงว่า เอ๊ะหรือยังมีวะ หรือไม่มี เอ๊ะน่าจะมีอยู่นะไม่มี <laughs> ดับไปตรงนี้ เป็นสภาวะอันสงบพอเราดับไปคือเรารู้ชัดเจนแล้ว เมื่ออริยสาวกปฏิบัติอย่างนี้เป็นผู้มากด้วยปฏิปทานั้นอยู่ จิตย่อมผ่องใสในอายตนะ เหมือนกันนะ งาน ทีนี้ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วพระอานนท์ได้กราบทูลพระเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเราปฏิบัติอยู่อย่างนี้ เราจะได้อุเบกขาอย่างนี้ สิ่งที่ก็สิ่งที่ไม่มีก็ไม่พึงมีแก่เรา หากจักไม่มีก็จักไม่มีแก่เราเพราะเราละสิ่งที่กำลังมี และมีและน้ำมันได้แล้ว คือมีกิเลสไม่มีกิเลสเราละได้แล้ว แล้วเราจะปรินิพพานไหมพระพุทธเจ้าข้า ว่างั้นนะ เนี่ยพอเราละสิ่งที่มีไม่มีก็ละได้แล้วเราจะปรินิพพานไหมถามพระพุทธเจ้า พระเจ้าตรัสว่าอานนท์ พึงรู้ไว้ว่า จะปรินิพพานในอัตภาพนี้ หรือไม่พึงปรินิพพานในบัดนี้ได้อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ ผู้ที่ปฏิบัติไม่ปรินิพพาน นะหรือปรินิพพาน เมื่อเธอได้อุเบกขาแล้ว ความจริงรูปฌานข้อสี่ฌานสี่ก็มีอุเบกขาแล้ว อรูปฌานตรวจสอบอีกทีอุเบกขาบริสุทธิ์ไหมว่างั้นเถอะ สิ่งที่ไม่มีก็ไม่พึงมีแก่เราหากจักไม่มีก็จักไม่มีแก่เราเพราะเราละสิ่งที่กำที่กำลังมีและที่มีแล้ว ถ้าเราไปเพลิดเพลินชื่นชม และติดยึดในอุเบกขา เมื่อเธอเพลิดเพลินติดยึดอุเบกขานั้นอยู่ วิญญาณอนาศัยอุเบกขานั้น ก็เลยเกิดขึ้นเธอย่อมปรินิพพานไม่ได้ หมายความว่า เธอดับไอ้สิ่งที่กำลังมี และที่มีไปแล้วเธอก็ดับไปแล้วเริ่มมีอุเบกขาบริสุทธิ์แล้ว เธออย่าไปชื่นชมยินดีกับอุเบกขาที่เธอได้นะ ถ้าเธอไปชื่นชมดีอุเบกขาเธอก็ไม่ปรินิพพาน เธอบริสุทธิ์และอุเบกขาแล้วเธอก็เฉยๆก็ทำประโยชน์ให้คนอื่นต่อไปอย่าไปยินดี นะ ถ้าเธอยึดมั่น ในข้อใด ควรจะยึดมั่นในวสัญญานาสัญญา ยึดมั่นว่า ให้เธอว่าเอ๊ะมันมีหรือมีเอาให้ชัดเจน จนเป็นสัญญาวิตานิโรธนั่นแหละ เธอต้องไม่เพ้อไม่เพลิดเพลินไม่ชื่นชม ไม่ติดยึดอุเบกขานั้นอยู่ เมื่อเธอไม่เพลิดเพลินไม่ชื่นชมไม่ติดยึดอุเบกขา วิญญาณก็ใส่อุเบกขานั้น ยึดมั่นอุเบกขานั้นไม่ได้ เมื่อเธอไม่มีความยึดมั่นเธอก็ย่อมปรินิพพานได้ นะ อานนท์กราบทูลว่า โอ้น่าอัศจรรย์จริง นะ พระพุทธเจ้าได้ตอดได้ตัดให้ออกจากข้ามพ้นจากโอคะ ทั้งสี่ โยคะทั้งสี่โอคะคือกามโยคะ ภโวคะภพ คือกามภพทิฏฐิอวิชชา ในโอคะสี่โยคะสี่ มหาสมุทรทั้งสี่เป็นแบบนี้ กามภพทิฏฐิอวิชชา นะ <coughs> กี่นาที เธอพิจารณารูปทั้งหลาย รูปที่เป็น อุปาทรูปทั้งหลายเนี่ยนะ และพิจารณาตามอรูปฌานสี่ นะ โดยตรวจสอบจากรูปฌานสี่ เป็นเอาอรูปฌานสี่ตรวจสอบอีกที เธอก็จะมีสักกายะสักกายะนี่คือ คือตัวตนใหญ่ของเราที่เราไปดับมันได้ มีอยู่ ก็คือความวิโมกข์หลุดพ้น เธอก็หลุดพ้น เป็นสักกายะเป็นตัวตนใหญ่ของเธอว่าเธอหลุดพ้น เพราะไม่ยึดมั่น นะ ความหลุดพ้นแห่งจิตวิโมกข์ ก็เป็นว่าหลุดพ้น จิตก็หลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่น นั่นคือเธอมีอมตะ อมตะคือไม่ตาย เที่ยงแท้แน่นอน นะ อานนท์ เราแสดงปฏิปทาอันเป็นสัพพยะแก่เอเนชาสมาบัติไว้แล้ว แสดงปฏิปทาอันเป็นสัพพยะแก่ อกินจัญญาสมาบัติแล้วแสดงปฏิปทาที่เป็นสัพพยะแก่เนวสัญญานาสัญญาแล้ว เราอาศัยเหตุนี้แสดงปฏิปทาเพื่อข้ามโอคะไว้แล้วแสดงวิโมกข์ความหลุดพ้น ให้พวกเธอเป็นอายะแล้ว กิจที่ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล เพื่ออนุเคราะห์อาศัยความอนุเคราะห์แล้วแก่สาวกทั้งหลาย เราได้ทำแก่เธอทั้งหลายแล้ว นู่น เธอไป ไหนๆเธอต้องไปเพ่งฌาน เพ่งฌานคือเพ่งรู้นะ เพ่งฌานรูปฌานสี่อรูปฌานสี่มันมีหลักยังไงจนะสิบห้าเป็นยังไง เธอไปเพ่งทดสอบดู เวียนกลับไปกลับมา อรูปฌานสี่ไปอรูปวกกลับมารูปฌานสี่ไปอรูปเวียนกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย อานนท์ก็ชื่นชมภาษิตนี้ ก็จบ จบอเนชาสัพพยสูตร สรุปชาไอไออเนชาสัพพยสูตรอันนี้ อธิบายว่า รูปฌานสี่อรูปฌานอีกสี่ สมาบัติแปด จนเข้าถึงสัญญาเวทยิตานิโรธ มีสัญญาแล้วเวทนาแล้วดับเวทนาได้มันนิโรธ มันดับวิมุตติแล้ว อุเบกขาบริสุทธิ์ โดยมีอุเบกขาบริสุทธิ์แล้วเราไม่ไปยึด ไม่ไปเพลิดเพลินกับอุเบกขาที่เราได้ เราก็ปรินิพพาน เธอก็บอกใครก็บอกสอนใครได้ก็สอนต่อไป ถ้าเขาศรัทธาเธอ ถ้าเขาไม่ศรัทธาเธอจะไปบอกไปสอนเลย เดี๋ยวเธอถูกด่า อาตมาเองเนี่ย <coughs> อาตมาก็พยายามบอก เท่าที่บอกได้ เท่าที่อวัยวะพอมี ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แล้วอาตมาก็ตายจากกัน อาตมาก็อาตมาว่าอาตมาไม่ได้ยึดนะ ว่าอาตมามีอะไรของอาตมาบ้าง อาตมาไม่ยึดหรอก แต่อาตมายังไม่บรรลุอรหันต์นะ ต้องเข้าใจก่อน อาตมายังไม่เป็นนะ มีบางอย่างเป็น แต่บางอย่างก็ยังไม่เป็น ยังมี อาตมาก็ตรวจสอบอาตมาเรื่อยๆอยู่ ตรวจสอบเรื่อยๆอยู่ แต่อาตมาก็มีของอาตมานั่นแหละ มันก็มีระดับหนึ่ง แต่ไม่มากหรอก เพราะฉะนั้นเธอเองเธอก็ต้องตรวจสอบตัวเธอเอง ไม่ต้องไปคุยกับใครหรอก เธอตรวจสอบตัวเธอเอง บอกใครได้ก็บอกสอนใครได้ก็สอน ใครเขาเงี่ยสวดสดับก็บอกเขาใครไม่เงี่ยสวดสดับก็แล้วไป เพราะคนเรามีบารมีไม่เท่ากัน พละอินทรีย์แต่ละคนไม่เท่ากัน บารมีแปลว่าทำได้ คนที่เขาทำได้มีมากมีน้อย พละอินทรีย์ของแต่ละคนก็ไม่บางคนแข็งแรงบางคนอ่อนแอ บางคนมีอิทธิภาวะเยอะบางคนมีปุริสภาวะเยอะ พระพุทธองค์ ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่า คือพุทธเจ้าจะฝึกเฉพาะคนที่มีปุริสภาวะนะ อิตถีภาวะฝึกไม่ได้หรอก อันผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีอิตถีภาวะเยอะ เมื่อมีอิตถีภาวะเยอะ <coughs> ก็ทำให้ศาสนาเสื่อมลงครึ่งหนึ่ง มันจะมีลักษณะความวนเยอะผู้หญิงเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น แต่ผู้หญิงก็มีปุริสภาวะเหมือนกัน นี่อาตมายกตัวอย่างในเรื่องของกาม เดี๋ยวจะเอา คืออาตมายกมาทั้งหมดแล้วล่ะ แต่อาตมาจะขยาย คือยกมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ถ้าไม่ขยายเธอก็ไม่เข้าใจ เนี่ยขยายไงก็ขยายไป เดี๋ยวเขาน่าจะขยายต่อ คราวนี้ก็พอสมควรกับเวลา อนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ